มาจากพี่น้องมาเก็บเอากันมันเฮาเลือกเอาดอกใหญ่ๆจักหน่อยมันก็บ้านใหญ่ๆปานใดค่ะ ฝนพึ่งตกใส่ค่ะพี่น้องดอกตึงขึ้นจักหน่อย หามาทันเด้อใหญ่ปานใด แต่ว่ากสิเก็บเอาสักก้อนเนาะค่ะเนาะ กสิเลือกดอกเก็บเอาค่ะ โอ้ยโอ้ย <laughs> ขอบอยากได้มัน <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะ เอาใบตองออกก่อน ผัดกระแซบเด้อค่ะพี่น้องนี่เด้อ เดี๋ยวย่าเก็บเอาสะก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวย่าสิทายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะไป เก็บสะก่อนค่ะจะข้าว นี่เนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะเหลืองๆนั่นค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะมันเกิดน้ำมันคางตั้งปีกายนี่ก็เกิดอยู่บนนี่ค่ะพี่น้องแต่ว่าย่าบุคุจักเฮ็ดกินเนาะ เก็บเก็บขึ้นมาค่ะ โอ้ยเก็บเอาแหกมันสะก่อนเนาะค่ะเลือกเอาดอกมันลงเนี่ยค่ะพี่น้อง แหกมันสะก่อนเนี่ย ห้อยเขาเจ้ามาเหยียบ ซุ่มเขาเจ้าบูจักเฮ็ดกินก็มีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยแหกมันก็ได้ดอกเดียวนั่นล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ บ่ได้เอาถุงมือมานำค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ซุปแซ่บค่ะเฮ็ดอันนี้ ต้มซุปแซ่บหืม เอาไปปีการนี่เอาตากเอาตากแห้งไว้เนาะ เออมึงเนี่ยค่ะมันถึกฝนเนาะ ฝนตกใส่หลายก็บ่ดีตอนละเนาะเฮ็ดก็ได้ จ้ะเบิ่งค่ะพี่น้อง แหกมันซะก่อนเนาะค่ะสี่ดอกโอ้ได้อันนึงอันนึงได้ตะขา ค่ะพี่น้อง ไปต่อจ้ะพี่น้องเนาะไปเสี่ยงดวงเบิ่งว่ามันสิมีเห็ดให้ออกบ่ปีกายมันออกหลายค่ะอย่าเลยสิพาไปเบิ่ง ไปต่อจ้ะ จ้าพี่น้องเดี๋ยวยอสิพามาเบิ่งเห็ดค่ะ มันยังออกบ่ในหลายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ <laughs> ดอกน้อยๆทั้งทั้งภูทั้งพุนค่ะพี่น้องยังมีอยู่ค่ะ แต่ว่ายาวสิพามาเก็บเอาบนนี่เนาะค่ะเนาะ ก็มีอีหยังกินไปน้ำแน่ล่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะยังออกบ่ในหลายค่ะพี่น้องเพราะว่าบางหันมันแห้งเนาะ นี่ค่ะ ค่ะค่ะอันนี้บ่แมนค่ะนี่ นี่ค่ะถ้าพี่น้องทั้งพี่ โอ้ย มันกรอบเนาะ บ่ได้เอามีดมานำค่ะพี่น้อง บ่ได้เอามีดมานำลืมลืมลืมมีด ขาเหี่ยวได้ค่ะดอกน้อยๆจังสีก็ได้ นี่ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อเอากระตามาวางไว้พี่ก่อน นี่ค่ะ อันขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะสามีเพิ่นก็เลียตน ยาว ว่ายอดวิวบ่ขึ้นเนาะค่ะก็เลยพยายามลงคลิปหลายๆเนาะค่ะเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะอาจจะเอาคลิป คลิปเก่าที่หัดถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้วก็มีเนาะค่ะ สามีเพิ่นเลียตนเนาะค่ะว่าเออ คลิปจะบ่ปังยอดวิวบ่ขึ้นเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยหาวิธีเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวสิค่อยๆเก็บเด้อค่ะเพราะว่าเห็ดมันกรอบเนาะ นี่ค่ะพี่น้องขามันยาว อยากส่งไปให้น้องตายกินน้ำแดงยังวะ ส่งบ่ได้ค่ะพี่น้อง เด้อค่ะพี่น้องว่างไว้ก่อน นี่ค่ะพี่น้องขายาวๆพุ่นค่ะ ทางสวีเดนเห็ดออกหลายเนาะค่ะเนาะไปตาอ่อนซ่อนเพิ่นเนาะ เห็ดดำเห็ดอีหยังเห็ดดำมืดก็มีเนาะ เห็นพี่หนูเก็บเห็ดดำมืดโอ้ยอยากพอได้ว่ามันอยู่น้ำหมองจังใดเนาะค่ะเนาะแล้วก็ได้บ่ทันได้ทันได้เคยเห็นเด้อค่ะ เห็ดดำมืดค่ะนี่ค่ะพี่น้อง ได้อยู่ค่ะ มาเบิ่งทางพี่ค่ะพี่น้องดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้องแต่มันหังอยู่ห่างเพราะว่าหมอดมันอันนี้เนาะหมอดมันหลาย หมอดมันหนาค่ะพี่น้อง ใช่ล่ะเห็นว่าดอกใหญ่ๆก็ได้ นี่ค่ะพี่น้อง พุ่นนะคะขามัน ขามัน ปีกายมาเอาตะบอนนี่ ก็มีแต่ดอกใหญ่ๆแต่ว่าหนังบ่เกิดหลาย มันเกิดบ่ที่กันจัดค่ะพี่น้องมองนี้ แต่มันหนังดอกอ้วนค่ะพี่น้องมองนี้มองเนี่ยค่ะ ดอกมัน อืมบ่ได้เอามีดมานำลืม เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเย้าอัน อันนั้นกล้องสต็อปกล้องไว้สักก่อนเนาะค่ะเนาะพ่อสักก่อนจังค่อยสิถ่ายเนาะค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มันทันใหญ่ๆเนาะ นี่ค่ะ หาไปหามาก็จะได้เต็มกระตาหน่อยคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> มันทันได้ใหญ่ก็พอได้เก็บอยู่ก็มี นี่ค่ะพี่น้อง จะต่อไปสักก่อนเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้อง มาเลือกเอาดอกเนาะใหญ่มันสักก่อนเนาะ <laughs> ใจห้อน ใจห้อนอยากเก็บมันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จักหน่อยก็เป็นกระต่ายมากินได้ค่ะ นี่ค่ะ ขาอวบๆยาวๆเลย นี่ค่ะ นี่ ดอกเหนียวได้ไป โอ้ยมันหน่อยโพดพี่น้อง ฮะ ไปต่อจ้าพี่น้อง อ๋อเมื่อยค่ะพี่น้อง ปีนเขาขึ้นมาเบิ่งค่ะพี่น้องมันมันแห้งแล้งไป แห้งแล้งไปบ้างงันเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ได้ <laughs> เฮ้ยก็ซุปแซ่บคือเก่าเนาะค่ะ <laughs> ไปต่อจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง เห็นบ่ค่ะลักษณะที่ดอกมันดำๆไปวังหันนะคือมันตายแรงได้ค่ะวังหันเนาะค่ะ บัดที่นี่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มันกำลังสิเกิดใหม่เนาะค่ะ บ่กล้าย่างต่อไปเลยแต่ย่านเหยียบดอกน้อยมันค่ะ ทั้งเทิงทั้งพุ่น ทั้งเทิงทั้งพุ่นมันเคยออกหลายค่ะพี่น้องแต่เลี้ยวไปเห็นเหลืองๆอยู่ค่ะพี่น้องแต่ยาวบ่ย่างต่อไปดอกเนาะค่ะ ย่านเหยียบมันเนาะ นี่ค่ะพี่น้องอันโอ้ยมันเหยียบแล้วบ่ เนาะค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ค่ะน้อยๆแน่ๆนี่เนาะค่ะเนาะ กำลังเกิดค่ะ กำลังเกิด ขั้นว่าฝนตกใส่เรื่อยๆเนาะค่ะก็สิได้เก็บ คือจังปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะเพราะปีที่แล้วนี่มอดออกหลายๆนี่โอ้ยมีแต่ดอกอ้วนๆขายใหญ่เนาะค่ะจ้าพี่น้องเนาะยอสิพาเปลี่ยนแผนไปทางใหม่ค่ะพี่น้องมองนี้บ่กล้าย่างไปแล้วเนาะค่ะ ย่านเหยียบมันค่ะ ไปต่อจ้าพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บเห็ดหนังไก่ก่อนจ้าพี่น้อง เพราะว่ามือช่วงหันวังหันฝรั่งเพิ่นเหยียบมุนโอ้ยปุ๋ยเลยค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเหยียบแค่ดันเดียวเลยค่ะ เหยียบไปเบิดเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยบ่ได้เนาะค่ะพอไว้น้อยๆก็ได้ เดี๋ยวเด้อค่ะใส่กระตาก่อน บ่ได้เอาฮอดมีดมานำแล้วบ่ได้เหลาตีนเนาะ บ่ม่วน บ่ม่วนบ่ได้เหลาตีนโอ้ยมันน้อยก็น้อยโพดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เสียดายแต่วังหันดอกอ้วนๆจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องน้อยๆอ้วนๆจังซี่ล่ะ ฝรั่งเขาเจ้าเหยียบมุนเว้ยปุย เออเออเออหมุนอีกก้อนค่ะพี่น้องเออเออ ไม่ของผม นี่เอาได้บ่นี่ มันหน่อยโพดเนาะ แต่ว่าจังซี่ล่ะว่าบ่ต้องไปแกะอันนั้นมันออกยาก กินฮอดเทิงอันนั้นมันหลอด นี่ค่ะพี่น้อง ฝรั่งผู้ลางคนเขาเจ้าบ่กินเขาเจ้าเหยียบทิ่มค่ะ ไปต่อจ้าพี่น้อง มันยังน้อยอยู่ นี่ค่ะเห็นบ่มันยังน้อยหลายอยู่ค่ะ ในอันขี้ดอกขี้ดิน นี่เอาได้อยู่บ่ดอกนี่ก็ได้ <laughs> อดบ่ได้เอาคือเก่าค่ะเฮ้ยพอไว้แล้วกับพุ่งซีล่ะค่ะพี่น้องไปต่อจ้า อุ้ยตาย <laughs> กล่อง <laughs> กล่องหมุนนะคะพี่น้องพอได้เก็บอยู่จ้า พอได้เก็บอยู่จ้าพี่น้องแต่ว่าเย้ายางไปบ่ได้เนาะ นี่ค่ะพี่น้องพอได้เก็บอยู่ เก็บอืมค่ะ อืม เก็บเอาสักก่อนมันสิบ่ได้ <laughs> พอได้เก็บอยู่ค่ะพี่น้อง แต่มันบ่อ้วนคือจังปีกายปีกายอ้วนคักค่ะ เก็บไปสักก่อน ปีกายนี้ได้เลือกดอกเอาค่ะช่วงนี้ว่าได้เลือกดอกได้เก็บเอาสักก่อนค่ะ <laughs> งามค่ะพี่น้องงามอยู่เด้นี่ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อโอ้ยห้อยกระเจ้ามาเหยียบค่ะพี่น้อง อืม ซุปแซ่บค่ะนี่ผู้ลางคนซุปใส่ง่าคือซุปหน่อไม้นี่แหละค่ะ ผู้ลางคนซุป เออค่ะยาวสีเลือกเอาทั้งพี่ค่ะพี่น้องได้หลายพี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องขาเงาอยู่ดิ อืม มีดก็บ่ได้เอามาค่ะดูแต่ไปตัดตีนบ้านบัดที่นี่ค่ะบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าดอก โอ้น้ำน้ำ อันคลิปอันนั้นนะมัน เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวเย้าเสียบ เสียบไม้ก่อนเด้อ <laughs> เพราะว่ากล้องเย้ามันใส่ระบบเสียบไม้เอาเด้อ พี่น้อง เดี๋ยวเก็บเอาอยู่ใต้ๆกล้องก่อนเด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้องนี่นะ เฮ้ยเอาไต ฝรั่งเขาเจ้าสิเอาตลอดดอกดอกมันเด้อค่ะเขาเจ้าสิจงขาไว้ ย่าว่าย่าสิย่างไปเบิ่งหม่องป่าแปนนั่นอยู่ค่ะพี่น้องป่าแปนว่าว่ามันเกิดแล้วไปพอสวงหันมันแห้งแห้งเนาะ เฮ็ดอันเพิงหวานก็ยังบ่ค่อยออกเลย ส่วนวังหัน มองเป็นแปนนั่นค่ะ มองเป็นแปนนั่นเก็บง่ายค่ะพี่น้อง จังน้อยนี่ก็เป็นน้ำแข็งนี่เฮ็ดก็สิใหญ่ท่านบ่บุค่ะพี่น้องเพราะว่าย่านเป็นน้ำแข็งก่อน เดี๋ยวอากาศหนาวมาแล้วเด้ นี่ค่ะพี่น้องว้าย ขาขาเหลืองไอ้ห้อยดีดี ขาเหี่ยวแน่จักหน่อย เอาไปอบ ไว้ อบใส่ในอัน อบอัน อันเครื่องเฮ็ดอุ่นก็ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าเครื่องเฮ็ดอุ่นเฮือนใดก็มีนะย่ำย่ำหนาวนี่ เขาเจ้าเปิดเครื่องเฮ็ดอุ่น เครื่องทำความอุ่นน่ะนะค่ะ ขาเหยาวดีเด้ค่ะมังงานน้อยๆนี่ อ๋อย่าหมุนอีกก้อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หมุนก้อน นี่ล่ะค่ะว่าสิย่างมาเบิ่งเห็ดหม่องนี้ล่ะค่ะว่ามันใหญ่บ่ใหญ่พอฝนตกใส่ ก็เลยย่างมาเบิ่งก็ย่างมาเบิ่งเรื่อยๆมันก็เกิด หลายอยู่ค่ะซุ่มน้อยๆ เดี๋ยวย้ายหม่องก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะพี่น้องพุ่นนะคะพี่น้อง เพียค่ะ เพียเพียเพีย เพียค่ะพี่น้อง เห็นบ่ อืมก็เลือกเอาได้อยู่ ทั้งพี่ค่ะพี่น้องทั้งพี่ก็มีค่ะพุ่นค่ะแน่นอนแน่ๆ แมนเบิดแล้วย่าพาไปเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แมนเบิดเลยค่ะแดงๆนี่ แมนเบิดเลยค่ะ แดงจึ้งคืง มันเคยออกหลายค่ะพี่น้องมึงนี่นะ นี่ โอ้ยห้อยเขาเจ้ามาดึงนึกเขาจะเห็นยังนี่ มุนอุ้ยปุ้ย เดี๋ยวเด้อค่ะหาหมองเหยียบไปก่อน <laughs> นะคะพี่น้อง เกิดหลายคักหลายแน่ หางจักสิใหญ่ท่านบ่ใหญ่ท่าน มองนี่ตอนตอนที่มันแห้งนะคะพี่น้อง ตอนที่มันแห้งมันก็ได้ดำไปเลยแต่ซุ่มออกใหม่ก็มีค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะเหลืองๆนี่แมนเบิดเลยค่ะพี่น้องนี่ เหลืองๆนี่แมนเบิดเลยค่ะ ก็สิได้เก็บหลาหมูเนาะเนาะ ได้เก็บหลาหมูสวีเดนเก็บเบิดแล้วพุล่ะ แล้วค่อยสิได้เก็บ คิดว่าเนาะค่ะ ทั้งพี่ค่ะพี่น้องมาเบิ่งทั้งพี่ค่ะพี่น้อง ทั้งพี่ พี่ค่ะพี่น้อง พี่ค่ะเบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้องแดงจึ้งคืง อุ้ยถ่ายรูปเอาสักก่อนดอกค่ะ ถ่ายรูปก่อนค่ะพี่น้อง มาจากพี่น้องมาเก็บเอากันมันเฮา เลือกเอาดอกใหญ่ๆจักหน่อยมันก็บ้านใหญ่ๆปานใดค่ะ ฝนพึ่งตกใส่ค่ะพี่น้องดอกตึงขึ้นจักหน่อย หามาทันเด้อใหญ่ปานใด แต่ว่าก็สิเก็บเอาสักก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็สิเลือกดอกเก็บเอาค่ะ โอ้ยโอ้ย <laughs> ขอบอยากได้มัน <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะ เอาใบตองออกก่อน อืม ผัดกระแซบเด้อค่ะพี่น้องนี่เด้อ เดี๋ยวยาวเก็บเอาสะก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยาวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะไป เก็บสะก่อนค่ะจะข้าว เบิ่งจ้าพี่น้อง สิเก็บเอาพุ่มนี่ กรอบค่ะ มันกรอบค่ะพี่น้อง เฮ็ดแห้งกับบ่ได้ <laughs> เบิ่งนะคะแน่นอนแน่ๆกำลังเกิด เขาเจ้าบอกว่าประมาณสองอาทิตย์เด้อมันใหญ่ เห็ดชนิดนี้ ผัดน้ำมันกระแสบเด้อค่ะพี่น้องเห็ดอันนี้ หมองใดที่มันเกิดทางห่างนะคะดอกใหญ่ดอกอ้วน หมองใดมันเกิดทีๆดอกมันสิบ่อ้วนบ่ใหญ่ พี่น้อง อันนี้เนี่ยที่มันอัน อันนั่นที่แล้วเนาะมันแห้งค่ะแทงแต่ที่แล้ว ฝนขาดช่วง อันอันทั้งทั้งแม่ขวัญเข้าเจ้าอันเอากันกะเออโทษได้หลายค่ะพี่น้อง <laughs> ขาของกล้อง อัน ทั้งคุณเข้าเจ้าเอากันไก่ตัดเอาต่อจ้ะ ทั้งทั้งแม่ขวัญ ไป ไปไปหาเบิ่งอันดอกใหญ่ๆก่อนเนาะค่ะเนาะมันกำลังน้อยๆอยู่ซุมื้อนี้เนาะค่ะ ไปเบิ่งอันใหญ่ๆก่อนค่ะไปต่อก่อนค่ะ อันนี้ก็ว่าสิมาเลือกเอาค่ะพี่น้องมันยังน้อยอยู่ดอกว่าแต่ก็สิมาเลือกเอาซุ่มขายาวๆนี่ค่ะพี่น้อง นี่ โอ้ยหักซ้ำหญ้าของมัน นี่ค่ะโอ้ย ปีนี้เก็บบ่ม่วนเท่าปีกายค่ะปีกายเก็บม่วน มีแต่ดอกขาอ้วนๆอวบๆปีนี้นั่น มันแรงเนาะบางหันมันแรงมัน มัน มันโตบ่ได้อันตอนอันแบบคล้ายๆว่าต่อเนื่องหั้นนะค่ะ มันก็เลย เป็นขาเหี่ยวๆ จักหน่อย ค่ะพี่น้อง เอาเอา คือบ่ออก โอ้ย นี่ค่ะโอ้ยนี่จังสี่นะแม่เว้ย เวลากะตา มื้อนี้ยังทันได้เห็ดอันเพิงหวานจักดอกเด้อค่ะ แสดงว่าเบิดแล้ว เห็ดเพิงหวานแต่ว่าเห็นดอกเฒ่าๆอยู่หังบ่ได้ทาย มันเฒ่า อืมแนวไปหาหม่องใหม่ก่อนค่ะพี่น้อง หาหม่องมันใหญ่ๆเลือกเอา อันนี้มันบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องที่ว่าเกิดเกิดนำกันกะแท้อยู่เด้อค่ะแต่ตัวนี้บ่แม่นเห็ดกินเด้อค่ะมันเกิดนำกันซื่อๆค่ะ มันมีคู่เหมือนที่นั่นจักหน่อยกะพยายามระวังเด้อค่ะพี่น้องที่ ที่เก็บเห็ดใหม่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกับใหม่คือกันล่ะว่า แล้วก็เพิ่งจะเก็บได้ปีเดียวเองเนาะค่ะเนาะ ไปต่อจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องเดี๋ยวเด้อค่ะเอาหญ้า ออกสักก้อนหญ้ามันบังกล้อง นี่ค่ะพี่น้อง ขามันเหี่ยวๆนี่ค่ะพี่น้อง ดีนะเพิ่นยังใหญ่อยู่เนาะ นึกว่าเพิ่นสิบ่ใหญ่เด้เพิ่นนึกว่าเพิ่นตายไปเลยเด้นี่ ฝนตกใส่ผัดตึงจักหน่อย นี่ค่ะ นี่อันนี้อันนี้ก็คือตายไปเลยเนาะนี่ตายไปเลย เบิ่งอันนี้ โอ้ยมันยังน้อยอยู่ค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งหม่องใหม่ค่ะ จ้ะพี่น้อง <laughs> มาหอดบ้านละค่ะฝนตกห้ำหัวค่ะพี่น้องเอ้ย ได้ผักมาให้กระต่ายนำ ผักอิหยังบุคือผักคะน้านี่แหละค่ะพี่น้องมาให้กระต่าย มาให้กระต่าย เอามารีวิวเห็ดก่อนค่ะพี่น้อง <laughs> ให้บ่ได้ลาพี่น้องเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ได้เห็ดอันนี้แหละค่ะอ้าวมึงเนี่ยค่ะอันมันงัวจักหน่อยเด้อค่ะบางหันมันอยู่มันมันมันตากฝนละก็เลยไปไว้ในถุงค่ะ <laughs> กล่องก็เลยมั่วเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องได้ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะก็ได้เห็ดดำ เห็ดเผิ่งขาลายหัวสมเห็ดนาแลเนาะค่ะเนาะอืม อันนี้บ่ที่มันตอดคนตาย แมงมุมค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยค่ะเป็นกล้องมั่วจักหน่อยเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ได้ได้เห็ด เห็ดดำขาเหลืองเนาะค่ะก็เห็ดผึ้งขาลาย เอ่ออันเห็ดผึ้ง ขาลายหัวส้มเนาะ <laughs> เห็ด เห็ดอันมาโลนีดอกหนึ่งค่ะพี่น้องเนาะค่ะพ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้องพ้อกันบ๊ายบายค่ะ